อ๋อเหรอ อุ้ย
หัวงอกแล้วหามีความคิดไม่
ใช่ไหม เจ้าเป็นคนที่ได้รับตำแหน่งแต่ไม่ใช่แม่ของเจ้า
มึงเต็มใจให้อีบ่าวดูหมิ่นดูแคลนกูหรือ รังเกียจเดียดฉันกูปานนี้กูก็ลูกพระยานาหมื่น มึงจะให้กูเงียบปากหรือ ดังรออะไรมึง รอมือรอตีนกูด้วย มึงไป
อ้อ พระมเหสี ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำกับนางหรอก
เวรกรรมอันใดข้าไม่ทำเวรกรรมอันใด
แม่เจ้าน่ะนอกจากเป็นชนชั้นต่ำยังมีข่าวลือเสียหายหายอีกด้วยใช่ไหม ได้ยินว่าพ่อที่แท้จริงของเจ้านั้นเป็นคนอื่น
อีนางหญิงสารแหน่ คิดจะเทียบเคียงกู อยากเป็นแม่หญิงของคุณพี่เดชจนตัวซีดตัวสั่น มันต้องเจอแบบนี้ ถึงจะสาสม มองกูทำไม
เจ้าเหรอ
คือหม่อมฉันก็แค่ นี่เรื่องนี้ โอ๊ยตาย
กูหมายให้มึงรู้สำนึก ว่าไอ้ธิดาเมืองมีดหาควรคิดเทียบกูไม่
ฮะ นี่จะกล้านี่เจ้า
มึงจำใส่หัวไว้ ถึงเจ้าหลวงจะถอดยศกูแล้วแต่คนอย่างกูก็เคยได้นั่งชูคออยู่บนเสลี่ยง
เจ้า การตกนางในพระพันปีไม่ต่างกับตกพระพันปี เจ้าจะบังอาจเกินไปแล้วนะ
พวกมึงต้องประหารเจ็ดชั่วโคตรกันทุกคนแน่
เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานขี้คลานตัวเป็นขนดีแต่แต่งตัวนั่งชม้อยชายตาหน้าขาวหน้ารำคาญ
ฮะ นี่จะกล้านี่เจ้า
งานเข้า
เสด็จแม่ใจเย็นๆเอาไว้ก่อน
อีทิพย์
7 วัน
ไม่การะเกด อ๋อเจ้ากลับไปที่หอนอนประเดี๋ยวนี้เชียว
ดูสดพร้อมกันทางทีวี เว็บไซต์ CH3 Thailand Application ย้อนหลังที่ mello.me และ YouTube CH3 Thailand ไม่พลาดทุกการอัปเดตบนดิจิทัลแพลตฟอร์ม CH3 Thailand